ความสนุกกำลังจะเริ่มต้น
Fun and happiness is starting.
สนุกสุดเหวี่ยงเที่ยงวันยันเที่ยงคืน
Extremely fun, midday to midnight.
เตรียมพบกับหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ สองพันสิบสี่ การประกวดนางงามสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
Miss Songkran twenty fourteen Beauty Contest. Hatyai Colorful City. Midnight Songkran Carnival twenty fourteen.
ครั้งแรกของเมืองไทยเกิดขึ้นที่หาดใหญ่กับปาร์ตี้โฟมสี
The first time of colorful party in Hatyai.
สงกรานต์นี้ว่างไหมเจอกันที่หาดใหญ่ หาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ สองพันสิบสี่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายนนี้